แล้วก็ถั่วเหลืองไว้ครึ่งหนึ่งแช่น้ำเอาน้ำใส่ ข่อยจะเทออกจ้ะพี่น้องเทน้ำออก แช่ไว้ตั้งมื้อเช้าแล้วจ้ะ อันนี้ต้มน้ำ แล้วก็จะเทมันลงไปเลยจ้ะ เป็นหยังคือแช่เพราะว่าจะให้มันแตกเร็วๆจ้ะถ้าบ่แช่มันก็เป็นแข็งๆเนาะถ้าเฮาแช่น้ำ ถ้าเฮาแช่น้ำแล้วมันก็จะ ผุเร็วนะเฮ็ดของหวาน เอากระซ้อนมาห้องจ้ะ แล้วก็เทลงไปเลย ว้าว แล้วก็พอให้มันแตกๆเราก็ใส่น้ำตาล ใส่บักพร้าวก็กินได้เลยพี่น้อง จะเฮ็ดของหวานถั่วเหลืองและถั่วเขียวพร้อมกันพี่น้อง ถั่วเหลือง พี่น้อง ต้มไปสักพักหนึ่งเฮามาเบิ่งสภาพของมันจ้ะ มันจะเป็นจั่งซี้ อันถั่วเขียวนี่มันจะแตกหมดแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าถั่วเหลืองยังเป็นเม็ดอยู่แต่ว่าสภาพนี้ จากข่อยซิมไปแล้วมันก็ สุกแล้วแต่ว่าถั่วเหลืองมันบ่แตกนี่มันเป็นเม็ดจั่งซี้ ข่อยก็จะเอาน้ำตาลลงพี่น้อง เป็นหยังข่อยคือบ่เอาน้ำตาลลงแต่ที่แรก ถ้าน้ำตาลลงแต่ที่แรกมันต้องมาค่อยคนมันแหมพี่น้อง ค่อยคนเพราะว่ามันจะไหม้ก้นหม้อ พอเอาน้ำตาลลงกะส่ำนี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้วแล้วเราก็ค่อยคนอย่าให้น้ำตาลมันติดก้นหม้อ แล้วก็ ถ้าผู้ใดจะใส่น้ำกะทิก็ใส่กะทิลงไปเลยข่อยจะบ่ใส่น้ำกะทิเร็วเด้อเพราะว่าถ้าใส่น้ำกะทิเร็วนี่ มันจะบูดมันจะเก็บไว้บ่ได้โดนแต่แต่ว่าถ้าเฮ็ดจั่งซี้ โดยที่บ่ใส่น้ำกะทิไปเลยถ้าผู้ใดอยากได้น้ำกะทิก็เอามาราดตอนสดๆมันจะสามารถเก็บอันนี้ไว้โดนๆได้นะเพราะว่า ถ้าเราใส่เร็วมันก็บูดเร็วถ้าเราอยากถ้าเราต้มหม้อใหญ่ๆจั่งซี้มันมันกินบ่ทันแหมพี่น้องเพราะว่ามันหลาย ข้อยก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะอันนี้เป็นอันจบเด้อแล้วก็ตักไปกินกันเลย วันนี้เราได้กินของหวานแล้ว